ครับสวัสดีครับผมวิสิตนะครับ BRD นะครับวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากทางตัวแทนจำหน่ายจากประเทศมาเลเซียนะครับรัฐซาบาเราวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับทางร้านนะครับเนื่องจาก ได้เปิดศูนย์บริการแห่งใหม่ที่รองรับ ลูกค้าจำนวนเพิ่มมากขึ้นจากการได้นำผลิตภัณฑ์ของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือว่าพวกฝากระโปรงแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆแล้วในนั้นก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ของ BRD นะครับในจำนวนสินค้าหลายอย่างนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากคนไทยแล้วก็เมืองไทยนะครับการมาครั้งนี้เราจะได้นำเทคโนโลยีของคนไทยที่เราเล่นกันจากที่เมืองไทยครับมาสู่ประเทศมาเลเซียว่ามันจะ แสดงศักยภาพของสินค้าเราเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาตินะครับ และจากวันนี้ครับพวกเราคงจะพัฒนาสินค้าต่อไปดีขึ้นแล้วก็มาตรฐานส่งออกให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมครับ BRD สินค้าไทยที่ได้รับการยอมรับไปทั่วโลก